อันนี้ผู้หญิงนะ
ผู้หญิงหมดเลย เอาวันไหนหยิบเร็วกล่องหนึ่ง
อันนี้ผู้หญิง
เอาไปหนึ่งกล่องเอาดึงมา
แล้วมีดูใต้ผู้หญิงเนาะ
อ้าว
อ้าวมาขึ้นมา
ไป
สุ่มบนนี้ เปิด
จุ่มแล้ว
เปิดเลยเนาะ
อืม
เปิดเป็นไหมนี่เขาดึงตรงนี้
ไม่ต้องดึงให้กล่องขาดล่ะ
นี่ เอาปลาดึงให้เอาค่อยๆดึงเอา
ดึงเหมือนเกาะกล่องขนมอะดึงปื๊ดเลย อ่า
พอ
นั่นแหละ อย่างนั้นแหละถูกแล้วอ้าวแกะด้านไหน
เอาเปิดเอา
ช่วยลูก
อืม
อ๋อมันมีไอ้นั่นรองอยู่ อ่า
เอา
ว้าว
เปิดดูสิ ได้ตัวไหนเนาะได้ตัวไหนเนาะ
มีบอกอยากได้ตัวไหนนะ ตัวผู้หญิงเหรอ
ว้ายตัวดำนา เอ๊ะตัวว่ายน้
เอ้ยชุดอะไรเนี่ย มีชุดใส่ด้วยย่ะโอ้ห่วงยาง
ำเอาดึงมา
ได้ตัวที่มีห่วงยางแหละ
ได้ตัวนี้นะคะ
อื้อได้ได้เป็ดดำน้ำค่ะ
มีได้ตัวนี้ค่ะ
นี่ได้ผู้หญิงนะ
เอา
แกะไหมอ่ะ
ได้ผู้หญิงดำน้ำ
อ้าวกลับหัว
ทำไมมันน่มๆ
ตัวไหินวะ
อ๋อ มีนอยากได้ตัวใส่กระโปรง มีชมพูนี่
มีได้ตัวนี้
และมีได้เป็ดดำน้ำตัวนี้
เอ๊ะอันนี้เป็นเหมือนกัน
อ้าวเปิดเลย แล้วเดี๋ยวใส่ชุดให้เขาด้วย อ้าวเปิด แกะฉีกมุมฉีกที่แม่สอนอะนะไง หามุมก่อน มันจะมีรอยฉีกนี่ รอยฉีกอย่างเงี้ยอ้าวฉีก
ฝั่งนี้มัน
ดึงอ่า <laughs> เหนียวเหรอ ให้ปลาช่วย
ฉีกอย่างนี้สิเอาฉีกเอา
อ่าฉีก ว้าว เอาแกะออกมา
เด่นเด่น
เทนหน้าบานเลย ไหน
ตัวเล็กสุด
เอ้ย เอ้ยอ่ะใส่ชุดด้วยเป็ดโป๊ะเป็ดจะว่ายน้ำเนี่ย
อืม
ตัวเดียวก็พออ้าวแกะไม่ออกให้ป้าแกะให้นั่น
เก็บตรงไหน
มันกรีดออกให้หน่อยลูกหน่อย อ่ะใส่ชุดว่ายน้ำใส่ตามเลยนี่ตามรูปเลย รูปใส่แบบไหน
อย่างนี้
ใส่หมวกให้น้อง ใส่ห่วงยางให้น้อง ใส่ห่วงยางก่อนไหมอ่ะ
ใส่เป็นไหมเนี่ย
เป็น
ไหนใส่ห่วงยางมาดิ
ใส่ห่วงยางให้น้องก่อนสิ
ใส่ห่วงยาง
เป็นหูจ้ะ
เออ ให้น้องเข้าไปในห่วงยางก่อน
ไม่ต้องเดี๋ยวป้านั่นให้
ก็ให้ลูกทำเองเป็นไรล่ะจ๊ะ
อ่ะ ไม่ใช่ไง
หนูได้ตัวผู้หญิง
มันใจอย่างนี้เหรอหรือว่าอย่างนี้วะ
อยู่ใต้แขนที่ขู่จะเอาไปคล้องคอทำไมล่ะ
นี่หนู
ป้าใส่ไม่เป็นเลย
ได้ตัวผู้หญิงนะ
ใช่ไหม
อะไรเราได้ตัวนี่ดำน้ำ
มี่ได้ตัวนี้อ่ะมี่จะเอาตัวผู้หญิงได้ไงอ่ะเอาใส่หัวก็
เป็ด เป็ดว่ายน้ำ แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปว่ายน้ำเลย
ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่ลูก
มองไม่เห็นนะ
มองไม่เห็น
เอาแล้วมี่ไปแหวกหัวมันดิ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวป้า
เป็ดดำน้ำมองไม่เห็น
เดี๋ยวป้าเอาให้ดู อืม ว้าย
จุ๊บมาอื้อหือ
เป็ดมี่ไปแล้วหนึ่งตั
เบอร์ห้า
ว
เอา
เยเบอร์ห้าเอ้ย เยเบอร์ห้าเอ้ย
โอ้ยอ้ายไอ้อ้วน เธอเผื่อเธอได้เจ้าหญิงนั่นมันจะเอาเจ้าหญิงนี่นี่.